วันนี้เอาไว้นะครับว่านี่คือ
สุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจจะสีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสร
ฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง อทินนาทานาเวระมณีสิ
นิยามิ
มุสาวาทาเวระวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปะถานมณิโชติระโส
ยานังนันทิวันทโน เอวังธมังคะเลปะปะราชิตาเพพุทธาภลปะ
กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี
และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน และขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันครบรอบ 71 ปี ผมขอส่งความปรารถนาดีและใจเพื่อชาติบ้านเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน และพระราช 2497 ในพิธีสวนสนามคราวเดียวเพื่อชาติบ้านเมืองและความเป็นเอกราชของเราจะได้วัฒนาถาวร ขอให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสาของกองอาสารักษาดินแดน นโยบายสำคัญของรัฐบาล นายกองเอกอธิสารอินตรา ข้าพเจ้า จากศาสนา ข้าพเจ้า อันมีพระมหาข้าพเจ้า จักเป็นผู้มีระเบียบวินัยด้วยความยุติธรรม ด้วยชีวิต
มาศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ต่อไปลำดับที่ 3 เด็กหญิงนรินทร์สิริสุทธิ นักเรียนชั้นประถมที่ 4 เด็กชายกตันพรหมชนะ นักเรียนชั้นประถมศึกษา
เด็กชายธีทัศน์ครับใคร่ควรครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
กาญจนบุรีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนรอบที่ 2 นะคะ
แดนจังหวัดกาญจนบุรี
ออกกล้องนะคะ น้องๆยิ้มด้วยค่ะ ขอรอยยิ้มจากทุกท่านนะคะ น้องด้วยนะคะ ลูกสาวอย่าตื่นเต้นนะคะ ยิ้มให้กล้องค่ะ
นะครับเป็นภาพนะครับที่ช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยนี้เอาไว้ให้พวกเรานะครับแม่บ้านนะครับแล้วก็ลูกๆทั้งหลายนะครับที่วันนี้ได้มาสัญญานั้นมอบให้เป็นขวัญกำลังใจและก็เป็นสิ่งที่
นี่แหละนะคะครูอาสารักษาแผ่นดินเกิดนะคะ เหมือนกับความในจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านด้วยนะคะ แดนค่ะ วันสำคัญที่คนไทย
พบสุขครับผู้บังคับการกองร้อยอาสาดินแดนอำเภอการกองร้อยอาสาดินแดนอำเภอไทรโยคที่ 7 นะครับ แดนบางหนองอำเภอที่ 13 นะครับนายกองโทเบญจวรรณทับแก้วครับผู้
รวมทั้งผู้แทนจากหน่วยงานราชการต่างๆนะคะท่านประธานนะคะรวมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดของเราสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ